เอาอย่างนี้นะโอ
ได้
เลขคณิตคิดในใจ
ครับ
1 บวก 1ให้คิดในใจออกเสียงมาทำไม
2 5 ลบ 3ได้เท่าไหร่5 ลบ 3ไม่ได้
2ทำไม
เพราะว่า5ไม่ใช่อย่างลบ
4 บวก
8
4ได้ 7เอาบวกผิด
7ได้ยังไง โรงพยาบาลอะไรเก่งที่สุด
โรงพยาบาลจุฬา
ยันฮี
เก่งยังไง
มันทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
แล้วโรงพยาบาลอะไรไม่รับทำคลอด
โรงพยาบาลสงฆ์
โรงพยาบาลยันฮี
ทำไมถึงไม่รับทำคลอด
ก็มันยันฮีอยู่มันจะคลอดยังไง
ว้า
ติดหัวเด็ก
หมูอะไรมันที่สุด
หมูสามชั้น
หมูปี้กัน
ว้า
โคตรมันเลย
หนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังอะไรมันที่สุด
หนังหมู
หนังเอ็ก ไอ้รูดเชิญ
อ้าว ว้าย